สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Game Tribe Nine นะครับออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็น Game ที่เอ่อสำหรับส่วนตัวก็คงจะไม่ได้ใหม่ แต่ว่าก็เป็น Game ที่เอ่อเพิ่งมาได้ประมาณสัก สามสี่ เดือน น่าจะประมาณนั้นมั้ง แต่ว่าก็มาภายในปีนี้แหละเพื่อนผมแนะนำให้เล่นนะครับ ก็พอเล่นไปได้สักพักก็เฮ้ยติดใจก็เลยเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็แน่นอนครับเรามาสุ่มกาชา พอเป็น Game กาชาแล้วก็ต้องมีคลิปสุ่มกาชาเนาะ
お任せください。
อ่าแล้วตัวละครที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับ ซึ่งเธอคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมสุ่มไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้บันทึกคลิปหรืออะไรนะ ตอนนั้นคือยังแบบ เริ่มเล่นอยู่ ยังไม่ได้แบบ คิดกะว่าจะเล่นเป็น daily หรือว่าเล่นเป็นจริงจังประจำวันขนาดนั้น แต่ทุกวันนี้ก็เล่นทุกวันแล้วนะ ส่วนรอบนี้จะเป็นกาชาของ Made for You นะครับ หรือว่า Hina Hinagiku Akiba นะครับ แต่ผมไม่ไม่มั่นใจว่าผมจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าจำนวน ลูกแก้วที่ผมสะสมไว้เนี่ยมันมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ก็มีแต่ว่าเขาจะใจดีให้หรือเปล่า Attention card อ่าโอเค ได้ตัวละครด้วย อันนี้ตู้ตู้ถาวรครับ ผมไม่รู้นะว่ามันมีแบบอัตราการหลุดเรทอะไรยังไงผมไม่แน่ใจ แต่เห็นว่ามันเคยมีดราม่าเรื่องกาชามาแล้วนะครับ ผมสุ่มจะไม่ได้สุ่มถลุงทั้งหมดนะ โอ้ คือตัวน่ารักจริงแต่ว่าความอยากได้มันอาจจะไม่ได้ เอาเป็นว่าอยากได้ก็ได้
この世で大切なのは何よりデータ。それさえあれば負ける理由はございません。
เฮ้ย ตัวละครดีครับตัวละครดี
ただ勝つために戦うだけだ。罪を裁かれる
เดี๋ยวนะ
その日まで。
นี่มันมาคู่กันเลยเนี่ยนั่นมันทีมที่ผมจัดอยู่ตอนนี้นี่แต่ว่าผมยังใช้ตัวทดลองอยู่เลย อันนี้คือเหมือนแบบ แล้วก็ตัวเอก ได้ตัวเอกด้วยโอเค สรุปนี่คือการหลุดเรทนะฮะ ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้น่าน่าจะใช้คำว่าหลุดเรทได้นะ
下級民どもとは格が違うんだ。金の力を見せつけてやろう。
ได้ตัวละครนี้ด้วย หนึ่งสองสาม ได้ประมาณสามตัวแล้วตอนนี้ ตัวที่ยังไม่เคยได้โอ้ได้เธอคนนี้ด้วยจำ ตัวดีครับตัวดี โอ้โห เรทมันออกมันมันออกโอเคนะ ไม่รู้เป็นที่ดวงหรือว่าเขาปรับเรทตามดราม่าเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นทองสองอันจะใช่เหรอ เฮ้ย เรามาดูให้ มันไขข้อข้องใจกันดีกว่า
ラブリーデイジーメイトのヒナが必ずご主上様のお役に立ってみせるわ。
อ๋อ ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยว่าตัวเป็นยังไง
下級民どもとは格が違うんだ。金の力を見せつけてやろう。
เห็นแค่ภายนอกก็สุ่มซะแล้ว
ラブリーデイジーメイトのヒナが必ずご主上様のお役に 立ってみせるわ。
โอ้ my god ผมบอกเลยนะว่าก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมเนี้ย หรือก่อนที่ผมจะมาสุ่มกาชาเกมนี้นะ ผมได้ตัวนี้เพิ่มด้วย ก่อนที่ผมจะมาสุ่มกาชาเกมเนี้ยผมไปสุ่มรางดาวมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามหรือว่าดูคลิปนั้นเนี่ย คุณจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้น้องข้าว อุ้ย โทรศัพท์ดัง คุณจะเห็นนะครับว่าผมได้น้องข้าว สองตัวติดเหมือนกับเมื่อกี้เดะเลยนะครับ ซึ่งนี่มันหมายความว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้สุ่มต่อแล้วมั้ง ถ้าจะสุ่มต่อก็คงจะเป็นเจ้า Tension Card Lovely Impact อันนี้แหละ ตัวละครเอาไว้เพียงเท่านี้ โอเค Tension สำหรับมินามิ Tension สำหรับอิจิสุ่มต่อได้เลยน้อย เราจะเหลือเพชรไว้ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย ติดเรียกว่าเพชร จริงๆจะเรียกก็ได้แหละ มันเป็น currency ที่จำง่ายสุดละ อือหือ
頑張りましょう。
用意はできている。
อืม มารัวๆ
貧乏人は帰れ。
ズッキュン、お待ちどうさま。
โอ้โห มารัวๆ เรียบร้อยตัวละคร เป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยทีนี้
千羽鶴子、準備万端です。
ผันจากตัวทดลองใช้มาเป็นตัวนี้ละ
調子は万全ですね。
อ่ะ
初心を忘れず、意識を高く持ち続けましょう。内省と自己分析が成長への近道です。
โอเค
効率的な育成を。
อันนี้ยังไม่มีระบบแบบใส่ auto นะ มันแค่ถ้าถามว่ามันคืออะไร มันก็คล้ายกับ artifact นะครับ เอแต่ว่าวันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นสายไหนนะครับ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาย เอ่อ จะเรียกว่าไงเดียว จะ healer ก็ได้ แต่น่าจะเราวิวไปทาง healer น่าจะดีสุดแล้วมั้ง อ๋อมันเลือกได้ขนาดนี้เลย โอ้แจมแจมแจม แต่ของเธอคนนี้น่าจะยังไม่มีเพราะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งมา ถ้าเราเลือกประมาณนี้โอ้โหไม่มีเลย อ่ะมันมีอยู่มันมีอยู่ ส่วนอันนี้อาจจะ ไม่ต้อง เป็นตัวละครไหนก็ได้ขอแค่เป็นฮิว ถ้าเป็นฮิวเราก็คงจะเอาพวก เราไม่รู้ว่าฮิวตามอะไรด้วยสิทีนี้ อ่ะประมาณนี้ ส่วนนายคนนี้ไปทาง Attack Berserk อ่ะอะไรก็ได้ที่มันตัวสีแดงอ่ะ <laughs> ง่ายดีนะ แล้วก็มาที่ชื่อ Q มีบ้างไหมไม่มีเลยเหรอ ตัดนี้ออกสิ ใส่ประมาณนี้ไปก่อน โอ้
男ってのは
เต็มแล้ว
自分の道を曲げないもんなんだ。見てろよ、お兄ちゃんより強くなってやるぜ。
諦めなければ勝てなかった相手にもいつか勝てるはずだ。
私だって秋葉人軍の一員ですから。
やれやれ、溢れ出る才能は隠せないものだな。
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าทำเธอทำอะไรได้นะครับ
ひなのパチモンだお。
โอ้โห
ご主上様はひなの特別だ
เดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกัน
お。息も満タンだお。
มันมีรูปป้องกันตรงนี้แหละ
大事にしてるにゃ。
หรือว่าจะเป็นสายป้องกัน อ่ะไม่รู้ใส่ให้ก่อน
はい、お任せください。ズッキュン、お待ちどうさま。
เพิ่มเลเวลก่อน คนนี้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ส่งๆไว้ตันๆไว้เลยดีกว่า
使命を果たす。
頑張りましょう。
戦いの時か。
あら、メンテナンスですか？
โอ้โหมีเปลี่ยนด้วย เอาเอานี้แล้วกัน
頑張りましょう。
用意は
選抜る子、準備万端です。
อ่ะ จะประมาณนี้นะครับ อืมเพิ่มรัวๆ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตั้งชื่อผมเลยแล้วกัน ใช้ไม่ได้ What the hell หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ไม่เกินนี่นะ อ๋อ แต่ แต่เร็วเฉยๆได้ อะไรวะเนี่ย แล้วมันเป็นชื่อเรา โอเค อ่ะตามนั้นแหละ <laughs> ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมลองไปหาเล่นดูเอาเองดีกว่าไหม ไม่ดิ มันมีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่รู้เลยนะฮะ นั่นก็คือ <laughs> เธอเนี่ยทำอะไรได้ จริงๆสา- สามารถอ่านได้นะ แต่ว่ามันแบบ มันไม่ เกมนี้มันยังไม่มีภาษาไทยไง Pressing and holding กดชาร์จ Deflect
人気者はごまに。
そこだ。
みんなにプレゼント。
隙ができたな。
はーい、ご注目。
隙ができたな。遅い。どけ。そこだ。
これでとどめ。まだ戦うの？
遅い。
これでとどめ。
隙ができたな。
させないよ。
はっ。
甘いにゃ。
とどめだ。小石。
こちら。
やったぞ。倒れろ。倒れろ。
แต่มันมี counter attack ด้วยไง
残りはそいつか。
ปะ
助けなきゃ。
助かる。
อ๋อแล้วก็พี่ฮิววะโอ๊ย
いや、隙ができたな。遅い。
強いのが来る。
まずいぞ。
話
隙ができたな。
遅いにゃ。
倒
อืม
まだだ、小石。よし、まだまだ。
これでとどめ。
くらえ。
懲らしめて。僕だってやれるんだ。
逃がすか、小石。
อ๋อ
ついてこれ。
あいつです。
みんなのことが大好きだお。
さあ、
倒れて。
隙ができたな。くらえ。まずいぞ。
ละกำลังชาร์จอยู่เลย
隙ができたな。遅い。
逃がさないにゃ。よく。
もらった。
อืม คือถ้า deflect ดีๆนี่สนุกนะตัวนี้ แต่ผมยังมึนๆอยู่ <laughs> ต้องไปฝึก
推しが増えちゃったわ。
โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกดีนะครับ ฟิวโอเค แต่สำหรับคอนเทนต์เกมนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ อ่ะงั้นก็จบคลิปนี้เลยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่เกลือนะครับ บ๊ายบายครับ